คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการบุกไปจับกลุ่มแหล่งทำลวดดัดฟันแฟชั่น ให้กับวัยรุ่นนะคะที่ใจกลางเมืองตรังค่ะ เปิดเป็นร้านขายของชำบังหน้า แล้วก็มีการตรวจยึดอุปกรณ์เป็นเครื่องมือจัดทำฟันปลอมเป็นจำนวนมากค่ะ
ด้านหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นการเตือนในเรื่องของการระมัดระวังการรักษารากฟัน หรือว่าการไปทำฟันตามคลินิกต่างๆ คุณหมอหรือว่าแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะบอกว่าควรจะเลือกทำที่คลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือพร้อม โดยผู้ใช้บริการสามารถเลือกสอบถามคลินิกรักษา แล้วก็สอบถามถึงค่าบริการก่อนที่จะตัดสินใจรักษาได้ค่ะ
ตำแหน่งที่เราต้องการโอกาสแตกหักมีไหมแต่น้อยมีแต่น้อยมากๆเรียกว่าถึงวันนี้ทำมาผมทำรากฟันเทียมมาสิบกว่าปีแล้วเพิ่งเห็นรากฟันเทียมแตกไปสักสองสามตัวอันนั้นเป็นกรณีที่คนไข้ รับฝังรากเทียมด้วยนะครับทีนี้
หลังจากมีการเตือนถึงการเลือกใช้บริการการทำรากฟันผ่านกระทู้แสดงความคิดเห็น
เมื่อกี้ผมได้อธิบายขั้นตอน นะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการวางแผนเราก็จะเอารากฟันเทียมมาใช้อันนี้เป็นรากฟันเทียม
เตือนถึงผลการรักษาที่ยังไม่สมบูรณ์ ทั้งทันตแพทย์เครื่องมือและอุปกรณ์การทำฟันค่ะ
ตัว เวลาเราฝังรากเทียมปั๊บมันก็จะมีแรงเคี้ยวมหาศาลจริงๆแล้วก็รากฟันเทียมเป็นตัวเล็กเห็นว่าดูนี่มันใหญ่
ทำให้ผู้ใช้บริการไม่พึงพอใจต่อค่ารักษาพยาบาล
แต่หัวกรอเนี่ยมันเล็ก
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ชัดชัยคุณาวิสรุต
นะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการใส่ได้จริงหรือเปล่า
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันตกรรมรากเทียมบอกว่า
ว่าพอดีจริงหรือเปล่าหากมีไหมแต่น้อยมีแต่น้อยมากๆเรียกว่า
การรักษารากฟันเทียมในปัจจุบันในการพัฒนาการรักษาด้วยการนำระบบคอมพิวเตอร์มาใช้
ถึงวันนี้ทำมาผมทำรากฟันเทียมมาสิบกว่าปีแล้ว เพิ่งเห็นรากฟันเทียมแตกไปสักสองสามตัว
เพื่อสร้างความแม่นยำในการฝังรากที่เป็นวัสดุไทเทเนียม ป้องกันได้รับบาดเจ็บจากการรักษา ดังนั้นผู้ใช้บริการค่ะจึงควรปรึกษาแนวทางการรักษากับทันตแพทย์ก่อน หรือว่าปรึกษาคลินิก โรงพยาบาลที่มีความพร้อม เพื่อให้ผลการรักษาและค่าใช้จ่ายเกิดความเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าค่ะ